สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพชร พูลเจริญภักดีนะฮะเอกข้าวของแม่นะครับทำเรื่องข้าวชาวนามาตลอดชีวิตนะครับ วันนี้เป็นเช้าวันเสาร์นะฮะตื่นเช้า เดี๋ยวก็จะพาผู้ชมไปที่สวนหลวงร9นะฮะไปดูห้องทรงงานที่ 8 ของพ่อหลวงร9เรื่องชาวนานะครับพ่อหลวงร9เนี่ยทรงรักห่วงใยชาวนา พสกนิกร ของพระองค์ครับ ผมพระราชทานทุกสิ่งทุกอย่างมากมายนะฮะแม้กระทั่ง ควายเหล็กนะฮะเดี๋ยวผมจะพาไปดูควายเหล็กที่ห้องทรงงานหมายเลข8เพื่อชาวไร่ชาวนาซึ่งพ่อหลวงร9เนี่ย ทรงงานเรื่องชาวนามาตั้งแต่ 2504 นะฮะ 2504 นะครับแล้วก็ พ่อหลวงร10สืบสานรักษาต่อยอด กรมสมเด็จพระเทพรัตน์ เสด็จเป็นประธานบรรข้าว ทุกปีนะครับซึ่ง เดือนนี้มีนา เมษาพฤษภามิถุนาครับไปสวนหลวงร9ด้วยกันครับ อันนี้คือพระมหากรุณาธิคุณของพ่อหลวงร9ทรงมีต่อชาวนาไทยนะฮะ เพราะว่าพระองค์ทรง พระราชทาน ทุกสิ่งทุกอย่างให้ชาวนาชาวไร่นะครับแล้วก็ พ่อหลวงร10สืบสานรักษาต่อยอดครับท่านผู้ชมครับนี่จะเห็นว่ามีห้องควายเหล็กนะฮะ ควายเหล็ก ก็คือว่ารถไถเนี่ยรถแทรกเตอร์อะไรเนี่ยนะฮะควายเหล็กนี่พระองค์ พ่อหลวงร9เริ่มศึกษา 2500 นะครับเนี่ย อันนี้พระอัจฉริยภาพของพระองค์นะครับ เรื่องควายเหล็ก โดยเมื่อพุทธศักราช 2504 นะฮะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระบรมชนกาธิเบศร พระมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมราชบพิตร มีดำรัสให้หม่อมราชวงศ์เทพฤทธิ์เทวกุล วิศวกรการเกษตรประดิษฐ์รถไถ4ล้อใช้ เครื่องยนต์ดีเซล 8.4 แรงม้าเพื่อใช้เตรียมดินปลูกข้าวในแปลงนาข้าวทดลอง บริเวณโครงการสวนพระองค์ในสวนจิตรลดา และทรงขับไฟเหล็กไถนา เพื่อเตรียมแปลงปลูกข้าวทรงหว่านข้าวในแปลงนาเมื่อ 16 กรกฎาคม พุทธศักราช 2504 ครับ ครับพี่น้องครับประชาชนที่รักครับพ่อหลวงร9เนี่ยใช้คำว่าชาวนาชาวไร่นะครับนี่ผมมองให้เห็น บริเวณสวนหลวงร9ส่วนหนึ่งนะครับ นะจะเห็นไฟเหล็กนะฮะ ไฟเหล็กที่พ่อหลวงร.9เนี่ย ไถนาด้วยพระองค์เองครับ ครับผมถึงบอกกับพี่น้องทุกคนว่า พระมหากรุณาธิคุณต่อในหลวงของในหลวงร.9ในหลวงร.10กรมพระเทพเนี่ย ต่อชาวนาไทยเนี่ย มากมายมหาศาลนะขอโทษนะครับเป็นจังหวะที่ จังหวะแสงแล้วมาคนเดียวครับ แต่วันนี้ก็เพียงว่าจะสื่อ ให้ชาวนาก็ดีทุกคนก็ดีหรือว่าพวกเสียเงินทอนทั้งหลายที่ เข้าใจบทบาทของตัวเองผิดเนี่ย คือ ชาวนาเนี่ยเป็นกระดูกสันหลังของชาติครับแล้ว ผมพามาวันนี้จะเห็นว่าพ่อหลวงร.9เนี่ยทรงห่วงใยชาวนามายาวนานฮะตั้งแต่ 2500 2504 ก็ทรงทำแปลงนาทดลองในสวนจิต ทำไฟเหล็ก คือพระองค์ทำด้วยพระราชหฤทัยนะฮะ ผมบอกกี่ครั้งก็พูดได้ นักการเมืองให้ปลา พระราชา ให้เบ็ดครับ เพราะนั้นเนี่ย มันยากที่เราจะหาความจริงหรือความจริงใจจากนักการเมืองอาจจะมีบ้างแต่น้อยนะฮะ เพราะ ประเทศของเรามีทั้งคนดีและไม่ดี พ่อหลวงร.9ถึง ส่งเสริมให้คนดีได้ปกครองบ้านเมือง พ่อหลวงร.10ก็สืบสานรักษาต่อยอดนะฮะ ทีนี้เนี่ย ที่ขึ้นต้นรายการเนี่ยผม ร้องเรียนขอความเป็นธรรมให้ตรวจสอบเรื่องราวที่ไม่ดีของ 40 บางคนในกระทรวงเกษตรครับนานมากนะฮะผมร้อง ในยุคลุงตู่2นะครับ โดยมอบคลิปเสียงให้ ท่านรองประทีปรองเลขาฝ่ายการเมืองแล้วก็มีคลิปอยู่ที่สปน.ซึ่งต้องมีเจ้าที่รักษาเพราะมันเป็นความลับนะฮะผมจะทำหนังสือถามว่าสปน.เนี่ยให้ใครรักษาคลิปเสียงนี้ แล้วส่งคลิปเสียงไปกระทรวงเกษตรตั้งแต่เมื่อไหร่ยังไงนะ อันนี้แหละมันจะได้ประจักษ์เพราะเวลามันนานมากจนกระทั่ง เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะ น่าจะ28 29 27 27 23 วันเลยที่ นายกนิดนายกเศรษฐาทวีสิน แล้วก็พันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรียุติธรรม ได้ให้ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาตรวจสอบข้อเท็จจริง แล้วก็ขอฟังคลิปเสียง ในส่วนที่ได้ส่งให้นายกลุงตู่ผ่าน รองประทีป โดยสปน.มีหน้าที่ส่งไปให้ กระทรวงเกษตรครับแต่ผมก็เรียนไปทาง นายกนิดผ่านทางกระทรวงยุติธรรมว่ามัน ยังเงียบฉี่เหมือนเป่าสากนะฮะมันไม่เหมือนเรื่องราวที่เป็นข่าวเนี่ย ปึบปับปึบปับวันสองวันเป็นข่าวแล้วแต่ผมนี่ต่อสู้เพื่อความถูกต้อง ไม่ใช่ตัวผมเองครับมีคลิปเสียงของไอ้แม็กก็ดี คังคุใบคังคุบานไอ้สันฝาน40อย่างเงี้ยนะฮะ และเรื่องราวต่างๆที่ผมไปร้อง3 ป.นะล้วนมีประจักษ์พยาน หลักฐานแล้วผมก็ไปร้องเองที่ปปช.ด้วยนะฮะ มันแปลกไหมครับ คือถ้าเป็นคนไม่มีเส้นไม่มีพวกไม่มียศถาบรรดาศักดิ์นี่ แปลความว่าปปช.ปปท.จะไม่มาดูแลเลยหรือไงอันนี้ ก็เป็นสิ่งที่ผม ขอใช้ช่องทางนี้ สื่อสารไปยังปปช.ผมเคยไปปปช.หลายครั้งมากนะครับบางครั้งก็ไปพบกับรองเลขาท่านหนึ่งเกษียณไปแล้ว แต่ไม่คืบครับ เสร็จแล้วพอสืบสวนก็ให้ผมทำอย่างที่ผมทำเนี่ยนะก็ส่งไปผมก็เพิ่งไปส่งมาอีก แต่มัน เงียบฉี่เหมือนเป่าสากครับ วันนี้ผมก็ใช้ช่องทางเนี้ย สื่อสารไปยัง นายกเศรษฐาทวีสินและก็พี่อ้วนภูมิธรรม เวชยชัยอีกครั้งท่านประธานปปช.ท่านเลขาปปช.นะฮะว่า ผมเองรู้สึกไม่ปลอดภัยเลยจากไอ้พวกเสเงินทอนบางคนหรือไอ้ คังคุใบ ไอ้40ยอดชั่วเนี่ยนะฮะตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จเนี่ยนะครับ เรื่องราวทุกอย่างเนี่ยผมบอกแล้วว่า ชาวนาจะมีกี่สมาคม หรืออะไรก็แล้วแต่มันตรวจสอบได้ครับ โดยกระทรวงมหาดไทยโดยกรมการปกครองเนี่ย แล้วจดทะเบียนเมื่อไหร่มีสมาชิกกี่คน ปีหนึ่งประชุมกี่ครั้งชำระบัญชีหรือไม่ ซึ่งประเทศไทยเราเป็นนิติรัฐนะฮะไม่ใช่นิติสามานนะครับ ย้ำนะฮะ ประเทศไทยเป็นนิติรัฐ ทุกครั้งที่ผมมาสวนหลวงร.9มากราบพ่อหลวงร.9ผมมีความสุข และมีกำลังใจนะฮะ ทุกๆครั้งที่มีงานวิ่งหรือกิจกรรม ที่สวนหลวงร.9แห่งนี้ผมจะมาร่วม ทุกครั้งฮะเพื่อน้อมรำลึกเพื่อกราบพระบาทพ่อหลวงร.9และสืบสาน รักษาต่อยอด ตามแนวทาง พ่อหลวงร.10ครับ ผมเรียนท่านผู้ชมมาตลอดว่า เหลือไม่กี่เดือนจะถึงวันข้าวและชาวนาซึ่งกรมสมเด็จพระเทพรัตน์เนี่ย ท่านจะเสด็จมาเป็นองค์ประธาน ด้วยตัวเองครับ เพราะฉะนั้นก็แปลความว่า พระราชวงศ์คือพ่อหลวงร.9พ่อหลวงร.10พระพันปีหลวง กรมสมเด็จพระเทพเนี่ยให้ความสำคัญกับฐานรากให้ความสำคัญกับชาวนาเพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่รัฐบาลนายกนิดนายกเศรษฐาทวีสิน ประธานอุ๊งอิ๊งประธานซอฟต์พาวเวอร์ก็คือต้องสนอง พระบาทพระหลวงร.10พระพันปีหลวงกรมสมเด็จพระเทพรัตน์นะฮะ และพระบรมวงศ์ ที่พระองค์ห่วงใยชาวนาอย่างจริงจังนะฮะ หลายปีที่ผ่านมาคุณทักษิณก็บอกว่าชาวนาคือ รากแก้วไม่ใช่รากหญ้านะฮะ องคมนตรีลุงตู่ก็บอกว่า ชาวนาคือฐานราก แล้วตัวองคมนตรีลุงตู่ท่านขณะเป็นนายกท่านเป็นหัวหน้าครอบครัวฐานรากครับพี่น้องครับ ชาวนามีทุกข์ ผมถูกข่มขู่ผมก็ไปกราบเรียนลุงตู่ผ่านท่านประทีปนะฮะ คลิปเสียงก็เก็บไว้ที่สำนักงานปลัดครับทีนี้ต้องมีคำถามว่าสปน.สำนักงานปลัดนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะฮะขออภัยนะพูดเร็วไปหน่อย ต้องตรวจสอบว่าสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี ดำเนินการเรื่องนี้อย่างไร ใครเป็นผู้รักษาเอกสารลับ ใครเป็นผู้รักษา คลิปเสียงครับพี่น้องครับ เพราะอะไรครับเพราะวันนี้ยังเงียบไม่ไหวติงแต่โชคดีว่าทางนายกนิดเนี่ย พอผมไปเรียนท่านที่เชียงใหม่นะฮะ ตอนนี้ก็ให้ท่านทวีสอดส่อง มาขอข้อมูลทั้งหมด ผมก็เรียน เจ้าที่ซึ่งเป็นผู้แทนท่านทวีเนี่ยว่าคลิปชุดนี้เนี่ยอยู่ที่สปน.สำนักปลัดหรือ111แต่ใครจะรักษาหรือไม่เนี่ย เดี๋ยววันราชการผมจะไปสอบถามทวงถามแต่ผมกราบเรียนว่า ขอให้ใช้สถานที่สอบก็คือ ที่สำนักนายกหรือกระทรวงยุติธรรมเพราะผมเอง ไม่กล้าไปครับกระทรวงเกษตรผมกลัวจริงๆเพราะว่าไม่รู้ว่าจะตอบยังไงดีกระทรวงนี้นะฮะ คือท่านดูข่าวกันแล้วกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องช้างป่าเรื่องอะไรเนี่ยมันทำให้ผมรู้สึกว่า รถผมไม่สามารถจะวิ่งถึงไปกระทรวงเกษตรได้มันแพ้ อะไรก็ไม่รู้นะฮะรถมันสตาร์ทไม่ติดมันจอด ถึงทำเนียบแค่นั้นไปไม่ถึงกระทรวงเกษตรครับ ทีนี้ถามว่า เมื่อเราจะช่วยชาวนาช่วยฐานราก ช่วยรากแก้วเนี่ย ผมเองตอนนี้ผมเชื่อมั่น นายกเศรษฐาครับเพราะอะไรฮะ เพราะนายกเศรษฐามาตามระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข แล้วก็ ประชาชนก็เลือกสสมา แล้วสสบวกสวก็ไปเลือกนายกนิด นั่นก็แปลความว่าที่มาที่ไป ของนายกเศรษฐา ชอบแล้วนะครับแล้วก็สิ่งที่ผมมีความสุขก็คือขอแสดงความยินดีกับคุณอุ๊งอิ๊งแล้วก็รัฐเก้าเนเน่รองโฆษกที่เข้ามินิวบอนะฮะ ตอนนี้เข้ามินิวบอแล้วก็เป็นรัฐมนตรีวัฒนธรรมนะครับ แล้วพอเรียนวบอใหญ่ปีเป็นนายกเลยอันนี้ผมเชียร์คุณอุ๊งอิ๊งเพราะอะไรฮะ คุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยอยู่บ้านเดียวกับลุงโทนี่ ลุงโทนี่รู้เรื่องรากหญ้า รากแก้วครับพี่น้องครับ พี่อ้วน ภูมิธรรมเวชยชัย กำกับกระทรวงเกษตรนะฮะ เกษตรผลิตพาณิชย์ขายครับในรัฐบาลที่ผ่านมาเนี่ย ทั้งเกษตรและพาณิชย์สังกัดพรรคประชาธิปัตย์ อันนี้ความจริงที่ต้องพูดและเป็นความจริงที่ ปฏิเสธไม่ได้นะฮะ เพราะฉะนั้นลุงตู่ก็ให้รองนายกขณะนั้นเนี่ย สังกัดประชาธิปัตย์กำกับดูแลนะฮะเพราะลุงตู่เขาใช้นโยบาย ท่านใช้นโยบาย single command ครับ แต่เช้านี้ รัฐบาลนี้ให้พี่อ้วนรับผิดชอบกระทรวงเกษตร ในทำนองเดียวกันเนี่ยพี่อ้วนเป็น รัฐมนตรีพาณิชย์ มันก็ง่ายมากนะฮะ เกษตรผลิต พาณิชย์ขาย แล้วเราต้องไปดูว่าชาวนามีกี่คนเอา13 ปีที่ผ่านมาเนี่ยครับโครงการต่างๆของกระทรวงที่ทบวงกรมที่เกี่ยวข้องเนี่ย ได้ ให้ชาวนาได้รับกันกี่คนครับ นะฮะ ชาวนาได้รับกันกี่คนครับถามกันอย่างนี้ตรงๆนะฮะ กรมการข้าวเองมี ศูนย์เม็ดพันธุ์อยู่เยอะแยะมากมายเลยทำไมกรมการข้าวไม่ ดำเนินการเรื่องเม็ดพันธุ์เองครับผมไม่รู้นะฮะผมรู้น้อยนะฮะ ต้องไปถามพวกศูนย์เม็ดพันธุ์ที่ อุตรดิตถ์ที่ร้อยเอ็ด ว่ามันเกิดอะไรขึ้นในวงการ ชาวนานะครับ ผมรู้จักกับบริษัทค้าข้าวเยอะเพราะว่าทำเรื่องชาวนามานานนะ รู้เยอะรู้มากไม่ใช่รู้เพื่อตัวเองนะครับรู้เพื่อ ช่วยเหลือชาวนา โดยตัวผมเองก็ไม่ได้ลงสสไม่ได้ประโยชน์ผมไม่ได้ซื้อขายข้าวนะฮะ แล้วใครได้ประโยชน์จากการซื้อขายข้าว ส่วนต่างกำไรใครได้ประโยชน์ครับ อันนี้เป็นการตั้งคำถามนะฮะไม่ได้ไป มองใคร หรืออะไรนะฮะแต่เป็นการตั้งคำถาม เพื่อให้พี่อ้วนภูมิธรรมท่านนายกนิดแล้วก็ผมเชื่อมั่นที่สุดเลย เชื่อมือด้วยลุงโทนี่ครับ ลุงโทนี่เนี่ยผมเชื่อมือในเรื่องชาวนา เพราะท่านให้ชาวนา เป็นรากแก้วครับผมไม่เชื่อว่า ลุงโทนี่นายกเศรษฐาประธานซอฟต์พาวเวอร์จะปล่อยให้ชาวนา ถูกเอารัดเอาเปรียบผมอยากจะวิงวอนให้พี่อ้วนภูมิธรรมเวชชัยนายกนิดแล้วก็ สำนักงานสถิติแห่งชาติเนี่ย ลงไปตรวจสอบที่ว่าชาวนามีกี่คน แล้วชาวนาได้ประโยชน์จากโครงการต่างๆยังไงนะฮะ แปลกไหมฮะ ชาวนามีเป็นล้านน่ะ แต่คนที่เข้าถึงคือพวกเป็นสมาชิกบางสมาคม แล้วผมยืนยันเลยไอ้สมาคมที่เข้าถึงอะไรต่ออะไรเนี่ยเป็นสมาคมที่ตั้งใหม่ครับ บางสมาคมสองสมาคม ผมไม่รู้นะฮะแต่คนที่เกี่ยวข้องรู้เพราะว่ามีการให้สว บางคนใช้ชื่อนายลงชื่อมาใช้สถานที่ เอกสารผมคาดว่าสัปดาห์หน้าจะรวบรวมส่งให้ หลายหน่วยงานได้นะ วันนี้เราจะช่วยชาวนาเนี่ย เราต้องอยู่บนรากฐานของความจริง แต่โชคดีอย่าง เป็นยุคเลือกตั้งนะครับ จึงจะไม่มียุคของ เส เงินทอน หรือเสนอนเงินทิวครับ แต่สิ่งที่น่ากลัวคือมันมีเครือข่ายนางคังคุโบนะฮะ สลับซับซ้อนซ่อนเงื่อน มีนายสอ มือขวาของ นักการเมือง ประเภทนายฉอเฉิบฉาบอะไรเงี้ยนะฮะ ส่วนเรื่องที่ไปดองก็นายปอ เรื่องไปดองไว้เพราะ รับเรื่องนี้ ไปหลังจากผมกราบเรียนนายกลุงตู่แค่1 วันนะฮะ คลิปเสียงก็ให้นายออ่างมือขวาของตนเองมารับโดยชอบมีการเซ็นรับ ทั้งร้านอาหารที่จังหวัดชัยนาทและร้านอาหารที่สุพรรณ ผมมีประจักษ์พยานบุคคลครับ พี่น้องครับความดีชนะทุกสิ่งความจริงชนะทุกอย่าง ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนประคับประคอง ระบอบประชาธิปไตยไปครบ4 ปีนะฮะก็ ก่อนอื่นก็ขอแสดงความยินดีล่วงหน้านะฮะหากท่านเสแดงท่านอดีตผู้บัญชาการทหารบกเนี่ย จะกราบพระบาทกราบถวายบังคมลา มาเป็น รัฐมนตรีกลาโหมครับจะไปเชียงปี เสนอกคอกหรือเสเออรี่บางคนที่จะมา แสวงหาประโยชน์จากชาวนาที่มิควรได้ โดย มิชอบครับ พชร ภูลเจริญภักดี เอกข้าวของแม่เป็นทุกอย่างที่คุณให้เป็นครับสวัสดีครับ ครับท่านผู้ชมครับกลับมาจากสวนหลวงร.9นะฮะซึ่งผมคิดว่า ต้องใช้เวลาอีกมากเลยกับสวนหลวงร.9แห่งนี้นะครับซึ่ง ทุกครั้งผมไปมานานจริงแต่ว่าไปเดินไปวิ่ง แต่วันนี้เนี่ย ใช้เวลาอยู่ที่สวนหลวงร.9นานมากเลยมีหลายจุดที่ผมจะต้องไป นำมาเสนอนะฮะ ก็หวังว่า ท่านผู้ชมคงจะได้เห็นไปกับผมบ้างแล้วนะฮะซึ่งวันนี้ก็ถือว่า นำเสนอได้เพียง1 ในล้าน1 ในร้อย1 ในพัน ในพระมหากรุณาธิคุณของพ่อหลวงร.9นะฮะ พ่อหลวงร.10พระพันปีหลวง และกรม สมเด็จพระเทพรัตน์ครับ วันนี้กับผมพชร ภูลเจริญภักดีเอกข้าวของแม่ ขอเป็นข้ารองพระบาททุกชาติไปครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องลุงเอกบางโหลงด้วยนะครับ